สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ อี พี ห้าร้อยแปดสิบสาม ค่ะ ประจำเช้าวันอังคารที่ สิบสี่ เดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดจ้ะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะพี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะหนึ่งองค์ สามร้อย บาท สององค์ ห้าร้อย บาทจ้ะ ถ้าพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะพี่ๆขา หนึ่งวันมาสองรอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันอังคารจะเป็นพระผงรูปเหมือนค่ะ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะคะ รายการที่หนึ่งจ้ะรายการต่อไปรายการที่สองค่ะพี่ๆขารายการที่สองเป็นสมเด็จเกศชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกศชัยโยนะคะ รายการที่สองจ้ะรายการต่อไปเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ พี่ๆขา เป็นเหรียญสภาพเก่านะคะ มีเลี่ยมขอบข้างจ้ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ พี่ๆขา รายการที่สามจ้ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่สี่ค่ะพี่ๆขารายการที่สี่หลวงพ่อพานรุ่นแรกจ้ะ <coughs> ปีหนึ่งเก้าค่ะ วัดเฉลิมราชจ้ะ หลวงพ่อพานรุ่นแรกค่ะพี่ๆขารายการที่สี่นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้าเป็นสมเด็จเก่าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขาเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่หกจ้ะรายการที่หกเป็นสมเด็จเก่าเช่นกันนะคะเป็นสมเด็จเนื้อดำพิมพ์สองหน้าค่ะพี่ๆขารายการที่หกนะคะ สมเด็จเนื้อดำพิมพ์สองหน้าจ้ะรายการที่หกค่ะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่เจ็ดนะคะรายการที่เจ็ดเป็นพระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาจ้ะ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขาพระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาจ้ะ รายการที่เจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่แปดจ้ะรายการที่แปดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ปีหนึ่งแปดค่ะพี่ๆขาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ รายการที่แปดจ้ะ มีต่อโค้ดตรงนี้นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ะรายการที่เก้าพระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่เก้านะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบค่ะรายการที่สิบเป็นพระผงหลวงปู่ทวดจ้ะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา พระผงหลวงปู่ทวดนะคะรายการที่สิบจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขามีความน่าใช้ดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสแบบนี้เลยจ้ะพร้อมใช้งานค่ะพี่ขา นี่ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดเป็นสมเด็จ สมเด็จพิมพ์พระพุทธชินราชนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะสิบสองเป็นพระท่ากระดานจ้ะ พระท่ากระดานหลวงพ่อโบยวัดมะนาวค่ะพี่ๆขารายการที่สิบสองนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสามจ้ะสิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะรายการที่สิบสามค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่นะคะสิบสี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะพี่ขารายการที่ สิบสี่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบห้าค่ะสิบห้าหลวงพ่อโบสถ์น้อยค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะคะ รายการที่สิบสี่ สิบห้าค่ะพี่ขาโทษทีจ้ะ รายการที่สิบห้านะคะหลวงพ่อโบสถ์น้อยจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบหกนะคะสิบหกเป็นเสมาหลวงปู่ทวดจ้ะ ด้านหน้าลงยานะคะ ด้านหลังพระอาจารย์ทิมจ้ะปีศูนย์แปดค่ะพี่ขา เสมาหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะรายการที่สิบหกจ้ะต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะสิบเจ็ดหลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีจ้ะ มีตอกโค้ดค่ะพี่พี่ขา หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปีหนึ่งแปดจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะสิบแปด เป็นหลวงพ่อโสธรค่ะหลวงพ่อโสธรปีสองสี่หกศูนย์จ้ะเหรียญสภาพเก่านะคะพี่ขามีเลี่ยมขอบข้างจ้ะ หลวงพ่อโสธรรายการที่สิบแปดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าจ้ะ สิบเก้าพระมเหสวนค่ะ พระมเหสวนรายการที่สิบเก้านะคะพี่พี่ขา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พระมเหสวนรายการที่สิบเก้าจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะยี่สิบเป็นพระขุนแผนชมตลาดจ้ะ พระขุนแผนชมตลาดของหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขารายการที่ยี่สิบจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะยี่สิบเอ็ดหลวงพ่อไปจ้ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ ปีสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะยี่สิบสองเป็น พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะรุ่นมหาลาภค่ะ พญาเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นมหาลาภนะคะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบสองจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสามหลวงปู่ฟั่นจ้ะ พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะพี่ๆขารายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะยี่สิบสี่เป็นเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าเป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกเป็นพระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณมาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานค่ะพี่ขา หลังเรียบแบบนี้เลยนะคะ พระผงสุพรรณรายการที่ยี่สิบหกจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะยี่สิบเจ็ดเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยจ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะเป็นเนื้อดำค่ะพี่ๆขารายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบแปดค่ะยี่สิบแปด เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยจ้ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อฝาบาทจ้ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะรายการต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะยี่สิบเก้าหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงจ้ะ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบเป็นพระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบค่ะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ มาพร้อมเลี่ยมสแตนเลสพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบจ้ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา พระขุนแผนเนื้อกระเบื้องเคลือบจ้ะ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ รายการที่สามสิบจ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันอังคารนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการพิเศษจ้า วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชมสองรายการนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าจ้ะ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะคะพี่ๆขา รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าจ้ะ เป็นเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะคะพี่ขา มีตอกโค้ดจ้ะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งค่ะพี่ๆขา ห้าร้อยบาทจ้ะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สองนะคะพี่ๆขา รายการที่สองเป็นหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ ปีสองสี่หกเก้านะคะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองค่ะพี่ขาเป็นเนื้อเงินจ้ะ หลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดนะคะ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ พิเศษสองหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่ขา รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่พี่ขาน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ จ้ะ โอเคค่ะพี่ๆขาวันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ค่ะ เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า สาม สาม นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ